G'day guys and gals. A bit of quick flying and I've got my jeans on, so we're going to the city.
สวัสดีค่ะทุกท่าน เมื่อเช้านี้ลุงจรออกไปเล่นเครื่องบินอยู่แป๊บเดียว ก็กลับ เพราะฝนทำท่าจะตกค่ะ ก็เลยหันกลับมาไปเที่ยว Window Shopping ที่ Central Festival in Chiang Mai City ค่ะ ก็ขับรถไปครึ่งชั่วโมงไปรออยู่แป๊บหนึ่งเพราะร้านเขาเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะ เราไปถึงนั่น สิบโมงครึ่ง ก็เลยอยู่ในรถรอ เข้าไปก็ไม่ได้ซื้ออะไรค่ะ เพียงแต่เดินดูของ เดินดูสินค้า ก็ไปรีแลกซ์ เพราะเราไปถึงก่อน ก่อนเที่ยงอะค่ะ ไปถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงอะค่ะ เดินไปเดินมาชักหิวข้าวก็ลุงจรบอกว่าฉันไม่กินที่ร้านในเซ็นทรัลหรอก ฉันจะไปกินไอ้ ฉันชอบไอ้ อ่าแฮมเบอร์เกอร์
Protecting the infrastructure.
ก็เลยไปแวะที่บิ๊กซีค่ะ บิ๊กซีดอนจันค่ะ
In these sort of things, there it's a bit like a war.
ก็เลยขับรถแวะเข้าไป
There are no winners.
ทานอาหารกลางวันที่นั่นค่ะ ลุงจรกิน เค เอฟ ซี ค่ะ สุภลักษณ์ยังไม่หิว สุภลักษณ์ก็ไปซื้อแต่ของ อ่า ขนมหวานของคนไทยนะคะ รับประทานถุงละยี่สิบห้าบาท ก็แพงจากตลาดไปห้าบาท ก็รีแลกซ์ไปได้ครึ่งวัน พอกลับมาถึงบ้าน ก็ยังมืดครึ้มๆ ก็เลยไปจุดไฟเผา กิ่งไม้ตรงตอดำๆนะคะ ตอมะม่วงค่ะ เกือบจะ สามสี่ เดือนแล้วค่ะ ยังไม่ไปไหนค่ะ ยังอยู่ที่เดิมค่ะ ต้องการกำจัดให้ออกไปค่ะ ค่ะ ตอนนั้นก็อันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวจุดไฟได้สักพักหนึ่งฝนก็มาค่ะ ฝนก็ตก เนี่ยค่ะ ฝนจะมาตอนพลบค่ำค่ะ แล้วก็เช็คน้ำปั๊มน้ำก็ออกดีค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขกับวันหยุดค่ะ สวัสดีค่ะ
Thanks for your support, guys. See you later. Bye.